สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนช่อง FC สู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนV1 เด้อจ้า ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยจ้า กะมีพี่น้องแฟนช่อง FC หลายสู่หลายคนถามบ้านเลขที่เนาะค่ะ ทางวัด ทางหลวงพี่มีเส้นที่หลวงพี่มีแฟน หลวงพี่มีเส้นที่มื้อนั้นสาวบ้านนาได้ไปทำการบอกมื้อบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณโณเนาะจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะบอกบ้านเลขที่แล้วจะประกาศบอกอีกเทื่อนึงค่ะ คือ ขอเรียนเชิญบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณโณ ณ วัดสุพลสัทธาราม ตำบลบ้านแพ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ในวันที่ 24 มีนาคม 2566 เด้อพี่น้องจ้า พิธีจะเริ่มแต่เช้าเด้อจ้ะ จะมีการสวดมนต์พุทธคุณอีหยังนี่ล่ะค่ะ ประมาณนี้ล่ะ ประมาณ 7 โมงเช้า ให้มาแต่เช้าเด้อค่ะ คันผู้ใดอยากเดินทางมา ให้ปักหมุดมาที่วัดสุพลสัทธาราม ตำบลบ้านแพ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นวัดหลวงพี่มีเส้น ที่หลวงพี่มีเส้นเพิ่นเว้าความฝัน เพิ่นเว้าความฝันให้ฟังว่า เพิ่นฝันว่าคนมาหลั่งไหลมาเต็มวัด มีงานใหญ่คนล้นวัดเลยจ้ะ ก็เลยมีพี่น้องแฟนช่อง FC ถามบ้านเลขที่วัดมา บ้านเลขที่วัดคือ 131 131 เด้อจ้ะ บ้านเลขที่วัด กะลองพิจารณาเบิ่งสำหรับบ้านเลขที่ แต่ตัวเลขของหลวงพี่มีเส้นกะยังคงเดิม คือ 603 ให้ตัดเล่นภายในนั่นแหละค่ะ ในสามตัวนั่นก็คือ 0330 6006 6336 แต่หลวงพี่บอกว่าระวัง 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน ระวังเด้อพี่น้องจ้า ค่ะ กะให้พี่น้องแฟนช่อง FC พิจารณา มักจัดขัดผ่าน แต่ว่าพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ตัวเลขน่ะซื้อยากจ้า มุดขี้ดินแก่นก็มุดบ่ได้แล้ว คันผู้ใดมีโชคมีหมานก็อย่าลืมเด้อพี่น้องจ้า มาร่วมสร้างกำแพง เพราะว่าทางวัดเพิ่นยังขาดทุนทรัพย์อีกหลายอย่าง บ่ว่าสิเป็นสร้างกำแพง บ่ว่าสิเป็นปั้นองค์ปู่องค์ย่า คันมีโชคมีหมานก็ให้มาร่วมสร้างกัน บาท 2 บาทได้บุญเบิดพี่น้องจ้า แล้วก็อยากให้พี่น้องถืกพุ้นล่ะค่ะ 12 ล้านหรือ 18 ล้าน ให้ได้ยินข่าวว่าลูกศิษย์ลูกหาทางครูบาอาจารย์ หรือว่าแฟนช่องพี่น้อง FC ทางสาวบ้านนาให้หมานนำเพิ่นเนาะ ให้สูกให้ถืก ว่าหั่นก็เพิ่นก็ให้ 6 ไปให้ 952 เพิ่นก็บอกอยู่ว่าให้กลับ 6 นำเด้อ เพิ่นให้ มันก็ออก 652 ผู้ลางคนก็ถืกสามตัวตรงกับนี้จ้า เอาค่ะ จะประกาศให้อีกครั้งหนึ่ง ขอเชิญร่วมพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณโณ ณ วัดสุพลสัทธาราม ตำบลบ้านแพ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ในวันศุกร์ที่ 24 มีนาคม 2566 จ้า พิธีการตะเช้าเลยเด้อจ้า ก็จะมีสวดมนต์ตะเช้าเลยค่ะ แต่ว่าพิธีเริ่มบวงสรวงอีหลีก็คือ 9 โมงเช้า แล้วก็จะมีรำถวายท้าวเวสสุวรรณโณก็คือ 10 โมงเช้า แล้วก็ 11 โมงจะถวายภัตตาเพลให้ทางครูบาอาจารย์หรือพระที่เพิ่นมาทำพิธีเนาะ แล้วก็ในมื้อนั้นทางหลวงพี่เพิ่นแจ้งข่าวมาว่าจะมีสวดบวชชีพราหมณ์ถึง 3 วัน 3 คืนเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นบุญงานต่อเลยค่ะ ก็เรียนเชิญเด้อ ผู้ใดอยากบวชชีพราหมณ์ ถือศีลแปดอยู่ ณ วัดสุพลสัทธาราม คือวัดหลวงพี่มีเซ้นส์ ก็สามารถเดินทางไปร่วมได้ คือบวช 3 วัน 3 คืน คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคหมานนำกัน เลขที่วัดคือ 131 131 เด้อพี่น้องจ๋า สำหรับเลขที่วัดสุพลสัทธาราม คือวัดหลวงพี่มีเซ้นส์นี่ เอาค่ะ คลิปนี้ก็ให้พี่น้องโชคหมานร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ ผู้ใดได้ยินได้ฟังสาวบ้านนาก็ขอให้บุญกุศลใดที่เฮ็ดให้หนุนโชคหนุนลาภหนุนรวย ให้มานำกันสู่ผู้สู่คน เงินไหลกอง ทองไหลเข้า คลิปนี้ไปละจ้ะ สวัสดีค่ะ